สวัสดีครับพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับอ่านะครับวันนี้จะมาต่อกันที่การ์ด Dragon Ball Super ขนมโอเดนย่านะครับซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนื่องจาก เห็นมีคนแจ้งในกลุ่มว่านี่คือล็อตสุดท้ายนะครับที่ผมได้ pre-order มาจากออนไลน์ล็อตวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด นะครับซึ่งผมได้ pre-order มาทั้งหมด สิบ แพ็คนะครับนี่ครับล็อตวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ดนะครับสิบ แพ็คกล่องละ ห้า แพ็คแล้วส่วนตรงนี้ที่ทุกท่านเห็นเป็นเศษอยู่ หก เศษหกซองที่นี่คือซื้อมาจากเซเว่นเมื่อ วันที่ ห้าไอ้วันที่เก้าเดือนห้านะครับล็อตวันที่เก้าเดือนห้าซึ่งหาได้ครั้งเดียวแล้วก็หาเศษไม่ได้อีกเลยก็เลยเหลือไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันอย่างรวดเร็วนะครับล็อตสุดท้ายของการผลิตการ์ดชุดนี้นะครับมาดูกันว่า เอส เอส อาร์ จะออกกับผมไหมนะครับเดี๋ยวเปิดที่เศษก่อนเลยกันนะครับเศษ จะขอไปแบบรวดเร็วนะครับ ธรรมดานะครับเป็นซุนโกคู กับรวมญาติมิตรสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือหนังสือการ์ตูนนะครับเอามาเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ธรรมดาครับดิสโกโกคู เศษนี้ไม่หวังอะไรมากนะครับ ธรรมดาคู่ครับ รวมตัวละครธรรมดาครับ ล็อตออนไลน์นะครับน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วรู้สึกจะเป็นครั้งที่สี่นะสิบแพ็คกับอีกหกซองย้ำอีกรอบนะครับหกซองนี้เป็นเศษที่ได้มาตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่ล็อตสุดท้ายนะครับเป็นล็อตแต่เดือนห้าวันที่เก้าเดือนห้านะครับ ธรรมดาครับอ่ายังได้วิบวับมาหนึ่งใบนะครับระดับ R นะครับเบชิต้าบลู โอ้ยเศษของเราเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อีกสองซองครับสำหรับเศษ อืมธรรมดาครับดิสโปแล้วก็ชาวิส ไปเร็วหน่อยนะครับ ธรรมดาคู่ครับ ได้ อาร์ อาร์ มันไอได้ R มาหนึ่งใบนะครับสำหรับ ล็อตที่เป็นเศษอ่ะทีนี้มาลุ้นต่อกันที่ล็อต ล็อตวันล็อตสุดท้ายครับวันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ดแพ็คที่หนึ่งครับ ถ้ามันไม่ใช่ล็อตสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะซื้อมาเปิดอีกนะครับ ลุ้นกันเรื่อยๆครับนี่ นะครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับ ธรรมดาครับ วิบวับมาแล้วระดับ R ครับ อ่า เป็นซูเปอร์เชนรอนนะระดับ R ครับ เสียดายไม่ใช่ เอส อาร์ นะครับ เราวิสครับ ธรรมดาคู่อยู่แล้วครับเพราะว่า R ออกไปแล้วนะครับ ลายที่เหลือของแพ็คก็น่าจะเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่า อา ออกไปแล้วครับ ไอ อาร์ อาร์ ครับ ขออภัยลายจุด ลายไข่ปลาเป็น อาร์ อาร์ ครับ อยากได้ลายเม็ดฝนนะครับ ลายเม็ดฝนบอกมันคือ อาร์ อาร์ เอส ครับ ไม่เคยได้ครับ เดิมด้วยแพ็คที่หนึ่งผ่านไปของล็อตสุดท้ายนะครับ มาต่อกันเลยที่แพ็คที่สองครับ แพ็คที่สองครับ โอ้ออกเลยครับ เก็บไว้ก่อน วิบวับออกเลย เอามาดูกันครับ ธรรมดาครับ ยังไม่ทันไปไหนวิบวับออกแต่ซองแรกเลยนะครับ ธรรมดาพิชต้าเพื่อเต่าครับ อืมเพื่อเต่ามาเมื่อกี้มาต่อเลยครับ แค่ที่สองออกไปแล้ว วิบวับแต่ยังไม่เปิดให้ดูนะครับ เห็นเห็นเป็นลายไข่ปลานะครับ คิดว่าน่าจะเป็นระดับ อาร์ อาร์ ครับ เพราะว่าไข่ปลาจะมีแค่ อาร์ อาร์ ครับ จะเรียก ธรรมดาครับ ธรรมดาอยู่แล้ว โอ้สิบเจ็ด ธรรมดาครับ บูมากับซิงโกคูบูมานะคนอามาดูไข่ปลาเรา อืม ปลาลายนี้ นะครับ ซิงโกคูกับเวจิต้าครับ สวยๆครับไข่ปลาใบที่สองของไข่ปลานะครับ ทรัง ใบสองของระดับ อาร์ อาร์ มาตอนที่แพ็คที่สาม ไปอย่างรวดเร็วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะไปรัวๆเลยครับ ทดลองแต่แรกอีกก็ ธรรมดาครับแถมงอด้วย ท่านไขโอ ทิศทิศเหนือแต่ไม่ผิดไขโอทิศเหนือ ดาคู่ครับครั้งใหม่ ธรรมดาคู่ครับ อ่าสองสาวนะครับคอริฟูรากับ บูมาฟิวเจอร์ ธรรมดาคู่ครับ ขอขอมีขอบสักใบนึงก็ พออุ่นใจนะครับ อ่ามาอีกแล้วระดับ R ครับ อือหือ ให้ดูเลยครับเบชต้าซูเปอร์ซีบลูครับ ที่สามก็ยังเป็นระดับ R อยู่นะครับ เทนชินฮัง จริงน่าจะทำตัวละครแบบไม่หลักเพื่อมีการ์ด เอส อาร์ ซี อาร์ ตัวละครไม่หลัก มีความเห็นส่วนตัวนะครับ แพ็คที่สี่ แพ็คที่สี่จัดมาครับ ธรรมดาคู่ครับ ธรรมดาผมได้ครบแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ เอาไปเล่นแร่แปรธาตุยังได้เลยครับ ธรรมดาคู่ครับ ธรรมดาคู่ครับ จูรินเบสต้า ธรรมดาคู่ครับ อ่า ฮิโตะกับคูรินมาอีกแล้ว จริงๆมันน่าจะเพิ่มระดับการได้ให้ง่ายขึ้นอย่างน้อยหนึ่งแพ็คให้สักสองใบสามใบอ่ะวิบวับว่ามันยากไป เทียบกับมูลค่าต้นทุนที่เราลงทุนไปนะครับ อ่ามานะครับ แพ็คที่สี่ ระดับ R อีกแล้วมั้งครับ ชินโกคูกับท่านไคโอครับ ระดับ R อีกแล้วครับ ศึกพักนี้ดวงชะตาถูกถูกกับ R เหลือเกินนะครับ ผมขนาดเอาการ์ด ขนาดเอาหนังสือการ์ตูน DragonBall Super และอ้างนำใจกายนำจิตหรือเอาตราอินสติงมาตั้งเรียกการ์ดยังไม่ออกเลยครับนี่นะโอ้ แพ็คที่ห้า อันนี้ต้องออกแล้ว อืมธรรมดาคู่ครับ ธรรมดาคู่ป่ะเบ <laughs> คิโร่ในภาคซูเปอร์นี่ก็จะมีบทนะครับ บทเยอะอยู่นะครับ ว่าดราก้อนบอลซูเปอร์ จริงๆเมื่อผมรออนิเมะภาคต่อมาห้าปียังไม่มาสักทีนะสำหรับภาคต่อของดราก้อนบอลซูเปอร์ ธรรมดาครับ มีแต่ movie ที่ออกมาแล้วก็ ไม่มีอะไรนะครับ อยากให้อนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์ซีซั่นสองทำมากครับยังไม่ทำสักที น่าจะเป็นระดับ R ครับ อืม จริงๆก็ระดับ R มาใบที่สองนะครับ ธรรมดาคู่ครับ โอ้รถออนไลน์ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ ใส่ เอส อาร์ ที อาร์ จะไม่มาครับ รอบนี้ ระดับ R ครับ เอ้ยระดับธรรมดาครับ ขออภัยครับ อืมนั่นแหละเอาอันตราสติงมาเนี่ยนะตรงมาเรียกพวกอะไรยังไม่ออกนะครับ ธรรมดาครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับ ห้าแพ็คยังไม่ออกนะครับ เอส อาร์ ที อาร์ มาต่อกันนะครับแพ็คที่หก อืมธรรมดาครับ หลุดมาใบเดียวครับ ธรรมดาครับโกคูบลู อืมธรรมดาครับดิสโก้ ยังไม่มานะครับ ธรรมดาคู่ปาเบ้คู่มาอีกครับปาเบ้คู่ เวจิต้าครับราชาแห่งผัก เจ้าชายต้องเรียกเจ้าชาย ธรรมดาคู่ครับอ่ามาคู่กันเลยครับ สามีภรรยาครับ อาร์ อาร์ ครับ ได้บ่อยเหลือเกิน อาร์ ปาเบ้ครับ หรือว่าจะไม่ออกนะครับ เอาเป็นขอบทอง อย่าได้ เอส เอส อาร์ ครับ ถ้าเอาเป็นขอบทองไม่เอาขอเป็น เอส อาร์ เลยครับ ไม่มานะครับ แพ็คที่หกผ่านไป แพ็คที่เจ็ด แพ็คที่เจ็ด ปะเบไปตั้งโชว์ตรงนี้เลยเผื่อจะออกนะครับบ้าง ขอพลังของราชาเวจิต้าจงสถิตอยู่กับ มวลมนุษยชาติ ชิเรนครับ อืมสองสาว สาวแก่กับสาวใหม่นะครับ แต่บูมาในภาคซูเปอร์นี่ไม่แก่นะ ปรับให้โมเอะมาก ธรรมดาคู่ครับ ปรมาจารย์มูเทโรชิครับ ธรรมดาคู่ครับมาปรมาจารย์มูเทโรชิมาอีกแล้ว ธรรมดาคู่นะครับ ธรรมดาคู่ครับ แพ็คที่เจ็ดแล้วนะแพ็คที่เจ็ดแล้วนะ โอ้โห อามาอีกแล้ว พีโกโร อา โอ้โห ไปจะปะตะโชว์อะไรพีโกโร แพ็คที่เจ็ดแล้ว เอส อาร์ ไม่มาครับ ดูแล้วไม่น่ารอด ไม่กับปูรินครับ ไม่ทั้งใหม่แก ดูแล้วไม่น่ารอดครับแพ็คที่แปด ออนไลน์รอบนี้จะเกลือเหรอไงครับ อืมธรรมดาครับ โอ้โหอ่ะ อาร์ เอ็ก ก็ยังดีวะ อามาอีกแล้ว เออมังกรซ้ำด้วย จบแล้ว ที่แปดก็ยังเป็น อา อา จบแล้ว อืม นั่งเงียบเลยครับ เงียบได้ไงอ่ะ ไม่ ไม่มีขอบทองมาเลย ขอบทองขอบเงินไม่โผล่มาเลย ต้องเงียบสิครับ โอ้โหจี๊ดเลยอ่ะ ทองขอบเงินไม่มาสักใบ แปดแพ็คก็แล้วนะครับ เรียบร้อยครับแปดแพ็คไม่มานะครับความหวังสุดท้ายก็คือ สองแพ็คสุดท้ายนี่นะครับ คิดว่าไม่น่ารอดแล้วนะครับตอนนี้ ความหวังริบหรี่มาก ของเงียบสักแป๊บนะครับโอ้โห จิตใจ ซื้อไปตั้งเยอะ แต่เป็นรอบสุดท้ายปิดฉากได้ อันนี้มี มีเจ๊งผมบอกเลย อา มาแล้ว อา อา เรียก อา อา ไซยะสามครับ โอ้โห ขนาดเอาภาคซูเปอร์มาวางให้เรียกพวก ร่างนี้ไม่มา แพ็คที่เก้าก็ยังไม่มา อ้าว มาอีกใบหนึ่งครับ ได้สองใบ โอ้โห คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ มันไม่ใช่ขอบทองไง ขอบทอง แพ็คนี้มาสองใบนะครับ แต่ก็ไม่คุ้มอ่ะ มันไม่ใช่ขอบทองอ่ะ อืม มาสองใบจริงแต่มันไม่ใช่ขอบทอง ขอบเงินก็ไม่ใช่ สี่ใบสุดท้าย ไอ้แพ็คสุดท้าย กับแปดซองสุดท้ายนะครับ โอ้โห เริ่มหมดแรงในการเปิด ซองสุดท้าย ทำใจแล้ว ขอบเงินเหมือนจะเป็นขอบเงิน เอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน โอ้ย เหมือนขอบเงินจะมาแพ็คสุดท้าย อย่างน้อยก็ยังได้ปลอบใจนะครับ ถ้าผมตาไม่ฝาดนะครับ เหมือนตาไม่ฝาดนะครับ เหมือนจะเป็นขอบเงินนะครับ ไปธรรมดาดูก่อนครับ ใบซ้ำไม่ซ้ำไม่รู้นะครับ ดูไปธรรมดาให้หมดก่อนครับ แล้วเรามาปิดฉากกันด้วย ที อาร์ นะครับ ถึงจะไม่ใช่ ที อาร์ เอส หรือ เอส อาร์ ก็โอเคครับ ก็ยิ้มได้หน่อยครับ อย่างน้อยก็มาฮะ สองสุดท้ายครับ วิสกับคาเบะ แล้วก็ สุดท้ายที่ผมจะให้ดูนะครับ ดูนี่ก่อนครับ นี่ครับ คาเบะ มาดูใบสุดท้ายนะครับ ที อาร์ ก็นี่ครับ ปั๊มเงิน ที อาร์ ครับ ขอไม่ซ้ำนะครับ หมายเลข ดูหมายเลขก่อนไหม ต้องดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ไม่แน่ใจว่าซ้ำไหม เฮ้ย เฮ้ย โกคูมางี้ โกคูมางี้ นี่ โกคูขึ้นเต่าครับ โอเค ไม่ซ้ำครับ รอดแล้ว ยิ้มได้นะครับ ปิดใบสุดท้ายด้วย ที อาร์ นะครับ นี่ครับ ที อาร์ ถึงจะเป็น ที อาร์ ร่างธรรมดานะครับ เป็นปกหนึ่งครับ ผมให้เรียกปกเล่มนี้มาไม่มานะครับ ไปเรียกปกเล่มหนึ่งมาครับ นี่ครับ โอ้ย รอดแล้วครับ รับเงินมาหนึ่งใบนะครับ นะครับ นี่ครับ อ่านะครับ วันนี้ก็สิบแพ็คนะครับล็อตสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายจริงนะครับ ถ้า ไม่ใช่ล็อตสุดท้ายก็จะซื้อมาอีกนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตาม เดี๋ยวรอบหน้าถ้าล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายรอบหน้าจะเป็น box set นะครับ เดี๋ยวติดตาม box set กันได้มาลุ้นว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับ สั่งมาสองบล็อกนะครับ เร็วๆนี้นะครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆน่าจะมานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ผม KuhakuPT ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจกด subscribe ผมด้วยนะครับ ติชมกันได้ข้างล่างครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย